ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมมินนะโอไฮโยโกไซมัสก็วันนี้กลับมาพบกับทาราตี้คุงเกมแอนอนิเมะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในรายการรีวิวมังงะอนิเมะนะครับผมในชั้นหนังสือของผมนะครับผมก็ก่อนที่จะรับชมคลิปกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มดูกันเลยครับผม ครับก็สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับเอ่อทาราตี้คุงนะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวมังงะให้ท่านผู้ชมได้รับฟังครับผม นี่เป็นครั้งแรกในการรีวิวของผมแล้วก็ทำคลิปครั้งแรกถ้าถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดหรือข้อมูลไม่ตรงผมก็ขออภัยด้วยครับผม ก็วันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มังงะที่ผมจะมาแนะนำตอนนี้ก็จะมีอยู่สามเรื่องนะครับผมเป็นของคน Kouji Seo นะครับผมซึ่งนักเขียนคนนี้ผมชอบผลงานของเขามากเลยครับผมเขาเนี่ยเขียนแนวแบบดราม่า comedy ในส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่ามันเป็นมังงะที่อ่านแล้วไม่เบื่อนะเราเติบโตไปกับตัวละครครับผมก็มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับผมก็อย่างเรื่องที่หนึ่ง เป็นเรื่องของบ้านของเสียงบ้านบ้านของเสียงหัวใจนะครับผม ก็เรื่องเนี้ยเป็นผลงานแรกที่ผมอ่านของเขาเลยซึ่งผมชอบมาก ซึ่งเป็นแบบว่าเรื่องเรื่องย่อเนี่ยมันเกี่ยวกับตัวเอกที่ชื่อว่าคิริชิมะฮารุโตะนะครับผมซึ่งเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับผมอยู่ฮิโรชิมาเนี้ยแล้วมาแบบว่า เป็นเด็กหนุ่มม.ปลายอยู่วันหนึ่งมีเด็กสาว เข้าที่มาจากโตเกียวมาขออาศัยอยู่ที่บ้านเขาด้วยครับผม ก็เพราะเธอต้องการแบบต้องการที่จะเข้าโรงเรียนเดียวกับฮารุโตะเธอแบบมีปมอะไรกันสักอย่างกันกับสองคนนี้นะครับผม แล้วโรงเรียนที่แล้วแบบฮารุโตะนั้นน่ะแบบว่ามีสาวที่ชอบอยู่แล้วแล้วแบบเธอคนนี้ก็มาอาศัยอยู่บ้าน จึงและฮารุโตะจึงต้องแบบคอยดูแลเธอคนนั้นเสมอผมจึงทำให้เป็นเกิดเรื่องราวความรักสามเศร้าของ ฮารุโตะนะครับผมของตัวเอกของเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้ก็มีมาทั้งหมดเอ่อยี่สิบเจ็ดเล่มจบแล้วนะครับผมก็สามารถหาอ่านได้ในแอปวีบูกิตนะครับผมเพราะอันนี้เป็นของ ค่ายสำนักพิมพ์วีบูกิตนะครับผมเป็นการ์ตูนเก่าแล้วแล้วก็มีเป็นอนิเมะด้วยนะครับผมประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ตอนนี่นะครับถ้าใครอยากแบบอาจจะแบบไปดูอนิเมะก่อนแล้วค่อยมาอ่านมังงะก็ได้นะครับผมเพราะว่าอนิเมะมังงะจะอยู่ในเรื่องประมาณถึงเล่มสิบนะครับผม ก็สนุกเหมือนกันซึ่งเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าแบบ มันเป็นการเดินเรื่องตั้งแต่แบบวัยวัยเด็กมัธยมปลายจนวัยทำงานเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบได้เติบโตกับตัวละครด้วยครับผมก็เรื่องนี้สำหรับผมผมให้ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบเลยเพราะว่าส่วนในส่วนตัวผมผมชอบมากอ่านแล้วแบบ ไม่เบื่อครับผมก็อ่านจบมาหลายรอบแล้วครับผมก็ประมาณนี้ครับของเรื่องบ้านของเสียงหัวใจครับผมก็ เรื่องที่สองมาต่อกันเรื่องของ สายลมรักฤดูร้อนใช่ไหมครับอืมครับผมสายลมสาย สายลมรักฤดูร้อนนะครับผมซึ่ง เรื่องนี้จะเป็นแบบว่าก็ดราม่า comedy เหมือนกันมีทั้งสุขมีทั้งสุขเอ้ยมีทั้งสุขเศร้า อะไรก็ว่าไปครับผม ซึ่งเรื่องนี้ก็มีอนิเมะเหมือนกันจะไปดูอนิเมะก่อนก็ได้แล้วก็ให้มาอ่านมังงะก็ได้นะครับผม ซึ่งอย่างตัวผมผมไม่ได้ดูในส่วนของอนิเมะผมก็อ่านมังงะอย่างเดียวครับผมซึ่งเรื่องนี้มีมาแล้ว ยี่สิบ เล่มจบครับผม ซึ่งถ้าใครหาซื้อหนังสือไม่ได้ก็อ่านเอาในแอป Manga Curve ก็มีครับผม ก็ในเรื่องเรื่องนี้ครับผมเกี่ยวกับฮารุโนะยูครับผมชายที่แบบติดโซเชียลมากครับผมแบบติดโทรศัพท์มือถือตลอดเวลาก็อาจจะ feel แบบเล่น Twitter อะไรเงี้ยครับผม แล้วแบบมีวันหนึ่งเขาได้พบกับ อากิสกิฟูกะนะครับผม โดยบังเอิญเด็กสาวที่แปลกในยุคนี้คือแบบคือเด็กคนนี้เขาจะแปลกแบบว่าไม่พกโทรศัพท์นะครับผม ถ้าเราเปรียบเทียบกันนะในยุคนี้ใครไม่พกโทรศัพท์ก็ถือว่าแปลกนะครับผม ก็ ที่ไม่พกโทรศัพท์เขาทำให้แบบเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เขาทะเลาะกันช่วงแรกที่ได้พบกันแบบมันแบบจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ผมแต่ก็เข้ากันได้อย่างรวดเร็วนะครับผม เพราะว่าเธอชอบในเสียงของดนตรีเหมือนกันเพราะแบบพระเอกตัวฮารุโนะก็ชอบแบบในเรื่องของดนตรีเหมือนชอบฟังเพลงอะไรอย่างนี้ผมแล้ววันหนึ่งฟุกะก็ได้ชวน ชวนแบบยูไปดูคอนเสิร์ตของโคยุกินักร้องที่แบบกำลังมาแรงในในตอนนั้นของในเนื้อเรื่องนี้นะครับผม แล้ว ก็มีแบบอดีตเพื่อนวัยเด็กของเขาที่แบบไม่ได้พบกันนานแล้วเหมือนแบบเธอคนนั้นเขาจะเป็นแบบคนบุคคลที่แบบมีชื่อเสียงพอประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับผม ทำให้ความสัมพันธ์ใน คนที่รักในเสียงเพลงเหมือนกันได้พัฒนาขึ้นในขณะที่เพื่อนเก่าก็ชอบเขามานานเช่นกันนะครับผม ทำให้เกิดรักสามเศร้าขึ้นครับผมซึ่งในเรื่องจะเป็นยังไงก็ต้องลองไปหาอ่านกันดูนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ผมแนะนำมากสนุกใครที่ชอบดนตรีเนี่ยได้ได้อ่านเนี่ยคือดีมากเลยครับผม ทำให้แบบว่ามีไฟในการแบบทำเพลงหรืออาจจะเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้เพราะว่าในเรื่องก็เป็นแบบเกี่ยวเล่นดนตรีแล้วพยายามทำฝันให้จะเป็นจริงอะไรเงี้ยผมแล้วก็มีเรื่องราวความรักเข้ามาด้วยทำให้ไม่น่าเบื่อครับผม อ่านได้เลยซึ่งเออผมก็บอกอย่างคือ Kouji Seo เนี่ยผมชอบนะตรงที่แบบว่าในมังงะเรื่องใหม่แต่เรื่องจะมีแบบตัวละครแบบจากมังงะเรื่องเก่าๆที่เขาเคยเขียนเนี่ยเข้ามาแบบโผล่แทรกในบางฉากบางตอนนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ Easter egg ของมังงะที่ผมชอบเหมือนกันของนักเขียนคนนี้ครับผม แล้วอ่ะโอเคก็จบแบบนี้อันนี้ผมเนี่ยส่วนตัวผมให้ก็พอๆกับเรื่องนี้เลยผมอ่านแล้วคือชอบอ่านแล้วแบบในเรื่องมันเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็อาจจะมีบางช่วงที่อื่นมากแต่ส่วนตัวโดยรวมอ่ะรู้สึกว่าสนุกดีครับผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองไปอ่านดูครับผมเดี๋ยวพวกภาพอะไรผมจะอินเสิร์ตให้ดูหน้าคลิปนะครับ ก็ เราต่อเรื่องต่อไปนะอันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายเพราะว่าจริงๆมันมีผลงานมากกว่านี้ครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมที่ผมได้อ่านไปก็จะมีอยู่สามเรื่องหลักๆที่ผมหาซื้อมาอ่านได้ถ้าถ้าใครแบบว่าเคยอ่านผลงานอื่นของคนเขียนคนนี้ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็จะแบบมารีวิวให้ฟังว่ารู้สึกยังไงกันนะครับผมก็ ในส่วนของเรื่องที่สามก็เป็นเรื่องนี่ครับผม คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟนะครับผม ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องผลงานล่าสุดของ Kouji Seo เลยครับผมซึ่งผมก็ชอบเหมือนกันครับภาพสวยด้วยอันนี้ค่ายที่ได้ไปคือของค่ายโฟนิกนะครับผม ก็เรื่องนี้นะครับผมเป็นผลงานล่าสุดของ Kouji Seo เลยครับผมซึ่งผมได้อ่านมาแล้วรู้สึกว่าเออผมก็ชอบนะครับผม เพราะว่า แบบว่าเรื่องเนี้ยสาวๆน่ารักทุกคนเลยครับผมผมก็ชอบเหมือนกันแล้วแบบภาพเนี่ยโหบอกเลยว่าสวยยิ่งขึ้นนะและค่ายโฟนิกนี่คือทำปกมาแบบ เออ ด้านๆนะจับแล้วรู้สึกสบายครับผมแต่ราคาก็น่าก็แพงอยู่ครับร้อยกว่าบาทร้อยสี่สิบร้อยยี่สิบกว่าบาทประมาณนี้ครับผม ก็หาอ่านได้ยังไงมังงะเคิร์ฟหรือเมฟน่าจะมีเหมือนกันนะ ก็เรื่องนี้ครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่ามีอยู่วันนึงแบบว่าตัวเอกเนี่ยครับผม แบบว่าเขาอะไปเรียนใน โตเกียวครับผมแล้วก็แบบว่าคือเขาฝันไปทำงานแบบมีมหาลัยที่โตเกียวแล้วมีอยู่วันนึงคุณยายเสียครับผมแล้วทำให้เขาแบบต้องมีเหตุผลกลับมาที่บ้านเกิดเพราะว่ามาต้องมาดูแลคาเฟ่ต่อจากคุณยายที่เสียไปนะผมแต่พอไปอยู่ครับผมกลับมีกลุ่มสาวแปลกหน้าห้าคนอาศัยอยู่ที่นั่นนะผมก็มีสาวๆมีแบบ เอ่ออาคาเนะอามิโอกาชิรากิคุแล้วก็ริโอะครับผมได้ไปอยู่พระเอกก็ตกใจเฮ้ยอะไรเนี่ยคุณมาอยู่บ้านเราได้ยังไงอะไรอย่างนี้ แล้วแบบแถมเธอยังอ้างว่าแบบตัวเป็นครอบครัวของคุณย่าแต่โดยที่พระเอกเขาแบบไม่ได้อยู่บ้านคุณย่ามานานแล้วครับผม แล้วก็เหมือนแบบว่าทำให้เกิดเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องแบบพระเอกมารื้อฟื้นแบบว่าฟื้นคาเฟ่ของคุณย่าแล้วก็ได้ทำงานร่วมกับสาวๆทั้ง ห้าคนนะผมซึ่งเรื่องราวความรักของเขาน่าจะเป็น feel แบบรักห้าเศร้าอะไรเงี้ยครับผม ก็น่าติดตามเรื่องนี้ยังไม่จบนะผมตอนนี้มีอยู่ประมาณสามเล่มตอนนี้เล่มที่ผมหาซื้อมาอ่านมาได้เนี่ยมีสองเล่มแล้วครับผม ก็ ประมาณนี้ผมเรื่องนี้ผมอ่านมารู้สึกว่าในเรื่องก็น่าติดตามนะว่าจะมีในแต่ละคนจะมีปมอะไรและเรื่องราวความรักพระเอกจะเชียร์ใครซึ่งการที่เป็นอย่างนี้ครับผมถ้าเราเลือกอวยถูกคนมันก็ดีนะครับผมถ้าคนที่ นกไปแล้วเราเชียร์คนที่นกนี่คือโอ้โหบอกเลยปวดใจครับผม ก็ประมาณนี้ครับเรื่องนี้จากที่ผมอ่านมันก็ยังไม่จบนะแต่ผมก็รู้สึกว่าเออเป็นในเรื่องที่สนุกและน่าติดตามและอีกอย่างภาพสวยด้วยครับผม เรื่องของภาพเนี่ยวาดสาวๆนี่น่ารักมากผมนี่ชอบมากเลยครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิวมังงะผม สองสามเรื่องที่ผมเคยดูจริงๆผลงานของ Kouji Seo เนี่ยคือมันก็จะมีอีกหลายๆเรื่องนะครับที่ผมไปเข้าดูแต่ผมก็ยังไม่ได้อ่านนะถ้ามีใครเคยอ่านเรื่องอื่นๆก็ลองแนะนำกันได้ครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปอ่านดูนะครับ ก็ถ้าใครมีมังงะหรืออนิเมะอะไรที่แบบอยากจะแนะนำก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูครับผมก็ สำหรับคลิปแรกที่ผมได้ถ่ายก็อาจจะมีพูดอะไรติดค้างตกไปบ้างก็ขออภัยนะครับผม ก็ นั่นแหละครับผมก็ติดคำว่าก็บ่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคน
กดไลค์กดแชร์ Subscribe
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยผมเพราะว่าในช่องนี้ที่ผมอยากจะทำก็จะมีเรื่องของ cast เกมรีวิวมังงะทำอะไรที่อยากเกี่ยวญี่ปุ่นแล้วก็เกี่ยวกับอนิเมะเกมอะไรพวกนี้ผม ก็รอติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ติดตามผลงานของผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็ หลังจากวันนี้ Kouji seo ดราม่าคอมเมดี้และทารัตตี้คุง ขอฝากไว้เท่านี้ครับผมก็สวัสดีครับ